ตอนต่อนะคะกำลังสนุกเลยนะคะ การพัฒนาตัวเองจาก Empath ไปเป็น Super Empath ที่ครูบอกไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้ามันง่ายนี่โหคนก็เป็น Super Empath กันหมดแล้วปรากฏว่าเขางานวิจัยบอกว่าคนที่เป็น Super Empath นั้นมีเพียง 1%แต่ครูว่ามากกว่านั้น บางคนอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือแต่ครูเชื่อว่ามันอยู่ในหลักหน่วยนี่แหละ ไม่ใช่ทุกคนเป็น Super Empath ทำไมถึงเป็นยากเป็นเย็นนะ Super Empath เนี่ยเพราะว่ามันย้อนแย้งไงมันย้อนแย้งหมายความว่าคนที่เป็น Empath เนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน ขี้สงสาร ขี้เห็นใจ แบบบางทีดูละครเคยไหมดูละครแบบนางดาวพระศุกร์เห็นนางเอกโดนรังแกคุณน้ำตาไหลน้ำตาไหลเพราะเราเป็นคนอ่อนโยน อ่อนโยนมันเหมือนมันขั้วตรงข้ามกับเข้มแข็งอะคุณเข้าใจปะคือคนอ่อนโยนคนขี้สงสารจะให้ลุกไปสู้อะไรใครส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนนางเอกอะเหมือนนางเอกดาวพระศุกร์อะนึกออกไหมคะจะให้นางเอกลุกขึ้นมาตบกับนางตัวร้าย อย่างเงี้ย คือนางเอกก็คือนางเอกคุณเข้าใจไหมนี่คือเหตุผลที่ทำไม Empath ถึงทำไมคนเราถึงเป็น Super Empath ยากมากนะเขาถึงบอกว่ามีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวหรือมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ครูกำลังจะรณรงค์ให้เราเป็น Super Empath กันให้มากกว่า 1% เป็นไปเลย 5% 10% เป็นไปเลยค่ะขอให้เป็น Super Empath แล้วจะทำยังไงเป็น Super Empath ก็ต้องศึกษาก่อนว่า Super Empath คืออะไร แล้วทำไมเราต้องเป็น Super Empath นะคะ ทำไมเราไม่เป็น Narcissist เราเป็น Narcissist เราก็เป็นคนเห็นแก่ตัว Narcissist ไม่มีความสุขนะคะ Narcissist เนี่ยดูเหมือนเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบคนอื่นรังแกคนอื่นข่มเหงคนอื่นแต่ตัวเขาไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แล้วทำไม แล้วที่มาที่ไปว่าทำไม Empath Super Empath ถึงมีน้อยเพราะว่าอย่างนี้ค่ะคนที่เป็น Narcissist เนี่ย เขาเป็น Empath ไม่ได้เนี่ยเพราะ Empath ชื่อบอกอยู่แล้ว Empathy ค่ะ Empath คือคนที่เห็นอกเห็นใจคนตัวที่แบ่งระหว่าง Narcissist กับคนทั่วไป นะคะ ก็คือ Empathy คือความเห็นอกเห็นใจคนที่เป็น Narcissist บางคนเรียก Narcissist เนี่ยคนที่เป็น Narcissist นะคะคือคนที่ ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่น เห็นแก่ตัวเอาตัวเป็นศูนย์กลางนะคะไม่เห็นแก่ความเจ็บปวดของคนอื่น เช่นอะไรบ้างมีเมียน้อยไม่สนใจเมียหลวงว่าเขาจะเจ็บยังไงไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้ก็มันมีทางเลือกก็ฉันมีตังค์ผู้หญิงอยากได้ฉันเองนี่แหละคือคนที่ไม่มี empathy ไม่เห็นอกเห็นใจความเจ็บปวดของคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้โดยเฉพาะในยุคนี้ยุคใหม่เนี่ยสมัยใหม่เนี่ยที่เด็กถูกเลี้ยงให้เติบโตมาด้วยการ spoil การตามใจคนรุ่นใหม่เป็น ตรงนี้เยอะมากเป็น narcissist เยอะมากๆใช่ไหมทีนี้ เพราะฉะนั้น narcissist เป็น empath ไม่ได้อยู่แล้ว นะคะเพราะว่าถ้าเขามี empath เขาเป็นไหมเป็น narcissist ไหมไม่เป็นเขาจะเป็นคนปกติค่ะ เขาจะเป็นคนปกติ ทีนี้คนที่เป็น empath เนี่ยนะคะจริงๆก็คือเป็นคนปกติแต่เป็นคนปกติที่อ่อนแอนิดๆแต่จริงๆเป็นคุณสมบัติที่ดีมากค่ะหมายความว่าไงโลกนี้คิดดูสิว่า ถ้าไม่มี empath มันจะเกิดอะไรขึ้น สงครามไม่มีใครไปดูแลเอาอาหารเอาหืนไปให้ทหารน้ำท่วมไม่มีใครบริจาคนะคะ เกิดอะไรขึ้นไฟไหม้บ้านคนไม่มีใครไปช่วยเหลือไม่มีคนคือไม่ใช่ธุระของฉันไม่ใช่เรื่องของฉันปัญหาของเธอ ไม่มีการเห็นอกเห็นใจกันโลกจะไม่น่าอยู่ถ้าไม่มี empath นึกออกยังคะ empath คือผู้ที่เห็นอกเห็นใจขี้สงสารเพราะฉะนั้น empath ทำให้โลกน่าอยู่แต่มีแต่ใดๆในโลกนี้มันมีอะไรนะไม่มีอะไรได้ทั้งหมดหรือเสียทั้งหมด ทุกอย่างมีผลข้างเคียง empath ใจดี empath ขี้สงสาร empath มีน้ำใจ empath รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นสามารถเดาอารมณ์ของคนอื่นได้นะ sensitive เพราะฉะนั้น empath จะเอาเปรียบคนอื่นปะไม่ เพราะถ้าทำไม่ใช่ empath โกงคนอื่นไหมไม่ ยอมด้วยนะบางทียอมด้วยเสียสละด้วยนะคะ เสียสละ แต่บางทีอ่ะมันอ่อนไปไงอ่อนแอเกินไปทำให้เจ้า narcissist เนี่ยเขาจะมองหาแต่ empath อย่างที่ครูบอกนะถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะตามมาจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันไม่เอา empath ด้วยกันเพราะมันเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ยกเว้นว่าเสือสองตัวอยู่ด้วยกันแล้วฮั้วกันและมีผลประโยชน์ร่วมกันเสือสองตัวถึงจะอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะหาคู่ชีวิตถ้า narcissist จะหาคู่ชีวิต narcissist จะมองหาใคร empath สิคะมองหาคนที่ขี้สงสารสิคะเห็นใจสิคะยอมเขาด้วยค่ะให้เขาด้อยค่าให้เขาโขกสับเพราะว่า narcissist ชอบการด้อยค่าคนอื่นอยู่แล้วไม่สงสารคนอื่นด้อยค่าคนอื่น devalue นี่เป็นงานถนัดของเขาเลยแล้วเขาทิ้งขว้างเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมองหา empath แล้ว empath ก็เป็นอะไรคะเป็นเหยื่อค่ะเป็นเหยื่ออโนชะหลายคนที่เป็นซึมเศร้านะคะที่มีชีวิตสมรสที่แบบเจ็บปวดนะคะอยู่ด้วยกันทนเพื่อลูกเห็นไหม empath สงสารลูกไงทนเพื่อลูกนะคะไม่ยอมออกจากความสัมพันธ์นี้นะเป็นไม้ยืนต้นตายเพราะเขาเป็น empath และสุดท้ายส่วนใหญ่จะมาถึงจิตแพทย์แล้วก็เขาส่งมาเรียนหายใจกับครูมาทำเรียกว่าคลื่นสมองบำบัดให้มันลดคือให้เขานอนหลับได้ให้เขาแบบไม่รู้สึกเพราะว่า empath เนี่ยจะเวลาที่ถูกด้อยค่ามากๆเขาจะสงสัยในคุณค่าของตัวเองแล้วเขาจะสับสนความสับสนตรงนี้มาจากการถูก manipulate ปั่นหัวปั่นหัว gaslighting ปั่นหัวศัพท์พวกนี้เนี่ยตามดูคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวลองไป search ดูที่ครูทำเอาไว้นะคะช่องใหญ่เนี่ยครูจะมีใส่แฮชแท็กไว้แล้วว่าไอตัวล้างสมองนะคะตัวล้างสมองมีทำอยู่คลิปหนึ่งเดี๋ยวถ้าครูหาเจอแต่ครูทำมาเยอะมากนะก็คือเรื่องของ gaslighting เนี่ยนะคะเขาทำให้คนที่เป็น empath เนี่ยกลายเป็น weak empath มันมี empath เฉยๆนะ empath เฉยๆคือคนที่เป็น empath คนที่สงสารแต่ไม่ได้แต่งงาน เพราะฉะนั้นระดับ self esteem ของ empath อะสมมตินะ สมมติอยู่ที่เบอร์5ถ้าเขาไม่ได้แต่งงานไม่มีใครมากดเขาอะเขาก็อยู่ที่เบอร์เนี้ยเขาก็มีชีวิตปกติของเขาไปก็เป็นคนปกติไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า empath ดันไปแต่งงาน กับ narcissist ซึ่ง narcissist มองหาอยู่แล้วนี่มองหาผู้หญิงที่ข่มได้อยู่แล้วนะช้างเหมือนคล้ายๆช้างเท้าหน้า มองหาช้างเท้าหลัง มองหาคนที่ฉันแบบสั่งได้ควบคุมได้ control ได้ปั่นหัวได้ด้อยค่าได้เขาพอเขามาจีบปั๊บ เจอ love bombing มาเลยอันนี้ empath นี่ sensitive นี่เฮ้ยเขารักฉันน่ะเขารักฉันเรียบร้อยโรงเรียนจีนเสร็จสิคะก็แต่งงานสิคะก็แต่งงานกับ narcissist แล้วก็ไงคะตกนรกค่ะ หลายคนอยู่ในนรกนะคนที่มาบำบัดมาพูดคุยกับครูเนี่ยหลายคนตกในนรกแล้วออกมาไม่ได้ทำไมออกมาไม่ได้อะ weak เกินไปค่ะ อ่อนแอเกินกว่าจะเดินออกมาได้เพราะว่าเขายังเป็นแค่ empath ไง เขายังสงสารยังแบบสงสารลูกแล้วก็อ่อนแอถูกบีบ self-esteem ลงเหลือแค่เนี้ยก่อนแต่งงานอยู่ที่เลเวล5พอแต่งงานปั๊บอยู่ที่เลเวล0ฉันไม่ดีหนูไม่ดีเองอะค่ะครูหนูไม่มีคุณค่าหนูรู้เลยว่าเนี่ยที่เขาไปมีคนอื่นแล้วก็เป็นความผิดของหนู งงดิครูงงเลยนะเพราะครูไม่ใช่ empath แล้วไงคือ ครูฟังแล้วแบบเดี๋ยวนะเธอตั้งใจฟังที่เธอพูดนะ มันนอกใจเธอนะ มันไม่ซื่อสัตย์นะ แต่เป็นความผิดของเธอ มันมีอะไรไม่ make sense ป่ะมีอะไรไม่สมเหตุสมผลป่ะ แต่เขาบอกว่าหนูอะเป็นเพราะหนูอย่างนั้นไปอันนั่นไงก็คุณไปถูกเขาเพราะว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องนี้ว่าเขา manipulate เขาปั่นหัวให้เรารู้สึกว่าเรานี่เป็นคนผิด ที่เขาไปมีคนอื่นเพราะว่าเราไม่ดี1 2 3 4 5คุณถูกเขาปั่นหัว คุณไม่รู้ตัวทีนี้วิธีที่ทำให้คุณหายจากตรงนี้ได้คุณต้องพัฒนาตัวเองไปเป็น super empath และตัวที่ทำให้ empath กลายเป็น super empath ได้คือความเชื่อมั่นในตัวเองความนับถือตัวเองที่ครูพูดค้างไว้ในคลิปที่แล้วนะครูทวนอีกทีนึงเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะคุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองคุณต้อง หักล้างกับสิ่งที่เขาทำกับคุณซึ่งมันติดลบคุณทำยากมากครูบอกเลยนะว่า empath ขึ้นไปมั่นใจในตัวเองยากนะคะ ถ้าถูกเขาเหยียบถูก narcissist เหยียบจนเหลือเบอร์0เนี่ยการที่วิธีการรักษาเนี่ยอันดับแรกครูทำให้คุณเป็นคนปกติให้ได้ก่อนคุณอย่าเพิ่งเป็น super empath เลยนะ แค่คุณเป็น empath ที่เป็นปกติให้ได้ก่อน งงไหมคือก่อนแต่งงานคุณเป็น empath ที่เป็นคนปกติ แต่พอคุณแต่งงานกับ narcissist คุณเป็น empath อ่อนแอ ตามให้ทันนะตอนแรกเป็น empath ก่อนคุณเป็น empath เป็นคนใจดีเป็นคนแบบsensitive รู้เห็นใจคนอื่นอ่านใจคนอื่นได้อะไรได้คุณเป็นคนที่ empath ที่มีความมั่นใจณระดับหนึ่ง ณระดับหนึ่งนะแต่พอคุณไปแต่งงานกับ narcissist ปั๊บเฮ้ยโดนเหยียบโดนข่มโดนด้อยค่าโดนอะไรสารพัดคุณเป็น empath ที่อ่อนแอ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นคือคุณเริ่มต้นต่ำมากเพราะฉะนั้นการเยียวยาในครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการที่หลายคนครูให้จองเวลามาสะกดจิตเนี่ยแหละ ให้คุณมองเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่มีอิทธิพลต่อคุณสิ่งที่ครูต้องการคือแค่ให้คุณเป็นคนปกติให้ได้ก่อนคือเป็น empath ปกติหลายคนเวลาทุกข์นะครูหนูอยากมีความสุขค่ะหนูอยากแบบมียาอะไรให้หนูกินแล้วหนูแบบคึกมีความสุขเลยไหมไม่บางคนไป อะไรนะไปอบรมอะไรมานะเว้ยหนูอารมณ์ดีอารมณ์เดียวหนูจะอารมณ์ดีทั้งวันมันหลอกตัวเอง มันเด้งขึ้นไปเวอร์เกินไปจริงๆแล้วถ้าคุณกำลัง weak เนี่ยสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ไปขั้วตรงข้าม เดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆไบโพล่าคือเวลาดิ่งก็ดิ่งแล้วอยู่ๆก็คึกขึ้นมาเป็นบ้าเป็นหลังลุกขึ้นมาแบบกระโดดโลดเต้นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะการขั้นตอนคือเราต้องไม่หลอกตัวเองคือบางคนไปอบรมอะไรบางอย่างซึ่งครูจะไม่เอ่ยถึงนะบางคนไปแบบว่าแล้วฉีกยิ้มทั้งวันเลยครูบอกเฮ้ยตายน่ากลัวว่ะ <laughs> ยิ้มทั้งวันน่ากลัวนะคือยิ้มทั้งวันแล้วก็บอกหนูมองโลกมองโลกในแง่บวกหนูจะอยู่ในอารมณ์นี้อารมณ์เดียวหนูจะมีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวครูกลัวนะเอาจริงมันไม่ปกติลูก ถ้าเรารู้ว่าเราอ่อนแออันดับแรกต้องยอมรับก่อนว่าเราถูกทำร้ายมาจนเรากลายเป็นempath ที่อ่อนแอสิ่งที่เราต้องการคือหนูต้องกลับมาอยู่ที่เลเวลเดิมให้ได้ก่อนคือเลเวลก่อนแต่งงานคือต้องกลับเอาตัวตนเดิมของเรากลับมาก่อน ตั้งหลักให้ได้ก่อนค่ะพอตั้งหลักได้แล้วทีนี้เราเข้มแข็งแล้วเนี่ยพอเราเข้มแข็งขึ้นมาณระดับหนึ่งเหมือนเป็นคนเดิมก่อนที่จะแต่งงานกับเขาลืมคำพูดทุกอย่างที่เขาด้อยค่าหนูจากนั้นหนูค่อยพัฒนาตัวเองซึ่งครูบอกว่าการพัฒนาตัวเองนั้นคือการทำให้ตัวเองนั้นดีอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมส่วนใหญ่ครูจะบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการเงินไม่มีปัญหาเรื่องเวลาไม่ครูอยากจะให้สมมติคุณบางคนจบม.3 อะไรนะปวช.ใช่ไหมไปเรียนปริญญาตรีนะถ้าคุณชอบการเรียนถ้าคุณไม่ชอบไม่ต้องไม่จำเป็นต้องฝืนในสิ่งที่คุณไม่ชอบถ้าคุณชอบถ้าคุณไปเรียนต่อให้คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นก้าวหน้ามากขึ้นหรือคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีทักษะอะไรที่พิเศษไปเรียนค่ะไปเรียนไป ฝึกทักษะอะไรที่มันพิเศษบางคนครูอาจจะแนะนำไปเรียนกฎหมายไปอะไรถ้าเกิดเขาเป็นคนความจำดีคือหรือคุณต้องทำอะไรก็ได้ให้คุณอย่างน้อยแข็งแรงขึ้นสวยขึ้นพัฒนาตัวเองคำว่าพัฒนาตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องรวย พัฒนาตัวเองเพื่ออะไรเราทำเพื่ออะไรเพื่อให้คุณมีความนับถือตัวเองคุณต้องฝึกวินัยด้วยวินัยเป็นสิ่งสำคัญบางคนนะครูบอกให้เขาไปวิ่งเขางงเอ๊ะทำไมต้องวิ่ง ครูให้เขาลงรายการวิ่งมาราธอนรายการวิ่งแบบคือ fun run ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปวิ่ง42กิโลหรือ21กิโลไม่ต้อง half ไม่ต้อง full เอาแค่ fun run 5กิโล10กิโล มันเกี่ยวอะไรคะครูมันเกี่ยวค่ะเวลาครูวางเป้าหมายให้คุณนะเวลาใครที่มา heal อยากจะเป็น super empath กับคุณเนี่ยครูจะบอกว่าคุณต้องวางโปรแกรมว่าคุณจะลงวิ่ง5โล10โลเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่ไม่เคยวิ่งไปวิ่ง5โล10โลได้ที่ไหนไม่ได้คุณต้องซ้อมเพราะฉะนั้นคุณจะวางแผนการซ้อมมีตารางซ้อมว่าวันนี้จะไปวิ่งเอาวันนี้พอวันที่คุณทำตามที่คุณพูด คุณกำหนดไว้กับตัวเองแล้วคุณทำตามสิ่งที่คุณวางแผนไว้เขาเรียกว่าวินัย คุณรู้ไหมว่าวินัยทำให้เรานับถือตัวเอง ถ้าวันไหนคุณบอกว่าวันนี้ฉันจะไปวิ่ง แต่คุณนอนดูทีวีแล้วคุณตกบ่ายคุณไม่ได้ออกไปจากบ้าน คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองรู้ป่ะคุณจะรู้สึกว่า เราไม่มีวินัยเราไม่รักษาสัญญากับตัวเอง คุณจะไม่นับถือตัวเอง เรื่องของเรื่อง ถ้าเรามี plan แล้วเราพัฒนาตัวเองให้เรารู้สึกว่าฉันตั้งใจไว้แล้วว่าอาทิตย์หนึ่งฉันจะวิ่ง3วัน ฉันจะทำโยคะสองเนี่ยลูกศิษย์ครูหลายๆคนเนี่ยเขา ต่อให้เบื่อต่อให้ขี้เกียจแต่โอ้ยครูพูดซ้ำๆสอนซ้ำถ้าเขามีวินัยนั่นแหละคือการ เขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะว่าฉันมีวินัย วันไหนที่ครูไปวิ่งเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมเวลาวิ่งเหนื่อยดิวิ่งแต่ว่าพอวิ่งเสร็จครูรู้สึกว่าครูภูมิใจในตัวเองทุกครั้งที่ครูวิ่งเพราะครูรู้สึกว่าฉันรักษาวินัยฉันบอกตัวเองว่าอาทิตย์หนึ่งฉันจะวิ่ง3วันแล้วฉันก็วิ่ง3วัน แล้วฉันก็ไปวิ่งจริงๆฉันรักษาสัญญาที่ให้กับตัวเอง อันนี้คือ dignity คือความศักดิ์ศรีคือความภาคภูมิใจ ฉันบอกกับตัวเองว่าฉันวันนี้จะอ่านหนังสือ2บทวันนี้ฉันจะอ่านหนังสือเท่านี้เท่านี้ครูอ่านหนังสือทุกวันเลยแล้วครูเวลาอ่านหนังสือเราเข้าห้องสมุดเรารู้สึกฉันกำลังทำให้ตัวเองมีความรู้มากขึ้น ครูไปสอบ ใบอนุญาตนายหน้าวินาศภัย ครูไปสอบตัวนั้นตัวนี้ครูไปเรียนเรื่องกฎหมายประกันภัยครูรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้มากกว่าเมื่อวานหน่อยนึงละคือไม่ได้ครูไม่ต้องทำเพื่อให้ตัวเองแบบเฮ้ยฉันเก่งกว่าคนอื่นไม่ใช่ค่ะครูไม่พูดถึงคนอื่นเลยค่ะครูทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยค่อยๆพัฒนาและนี่คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์คนคนหนึ่งที่เคยเป็นเมื่อก่อนครูก็เคยเป็นแค่ empath ครูก็เคย sensitive ครูก็เคยถูกทำร้ายจิตใจครูเคยอ่อนแอมาก่อนค่ะอ่อนแอมากครูเคยลงหลุมดำมาแล้วด้วยค่ะแต่พอเราพัฒนาตัวเองขึ้นมามันทำให้เรากลายเป็น super empath และหลังจากที่เราเป็น super empath แล้วไม่มีใครทำร้ายเราได้อีกเลยค่ะเรายังเป็นคนใจดีอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเรามีความเข้มแข็งมากขึ้นเราต้องมีวินัยเราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องค้นหาก่อนพัฒนาต้องค้นหาก่อนว่าเราถนัดอะไรไม่ใช่พัฒนามั่วไปเรื่อยสมมติคุณไม่ชอบอย่างนี้แต่คุณก็ไปพัฒนาคุณต้องรู้ด้วยว่าสิ่งนั้นมันเสริมคุณหรือเปล่าเพราะนั้นต้องหาจุดแข็งจุดอ่อนไปแก้กับจุดอ่อนแล้วก็ไปเสริมจุดแข็งและเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นมนุษย์คนเดิมแต่ดีขึ้นเหมือนกับเรากลายร่างในเวอร์ชันที่ดีขึ้นเมื่อนั้นแหละ ซึมเศร้าก็หายวิตกกังวล panic หายหมดเลยเพราะว่าโรคพวกนั้นเนี่ยมันเกิดจากความที่เรารู้สึกไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองคุณจะกลายเป็น super empath ซึ่งมีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะตำราว่า 1% แต่ครูเชื่อว่ามากกว่านั้นเราจะเป็นหนึ่งพอเราเป็น super empath แล้วเราจะมีความสุขโดยสมบูรณ์เลยนะเวลาในคลิปหมดแล้วใครต้องการปรึกษาครูค่อย add ไลน์มา 0897456111 ค่ะ